วันนี้เจอศิษย์เก่าคนหนึ่ง ไม่เห็นหน้ามาเป็นปีแล้ว เข้ามากวาดวัด ไอ้ที่เข้ามาไม่ใช่เรื่องอะไร มันเบื่อ มันเบื่อมากนะ อาชีพการงานความรักเงินทองครอบครัวก็ ดีทุกอย่างแต่มันเบื่อ เบื่อจนนั่งร้องไห้นะฮะ อันนี้เป็นสภาวะอย่างหนึ่งนะ มันใครที่ภาวนามานานแล้วเจอสภาวะพวกนี้นะ นะ แล้วมันไปต่อไม่ได้นี่ก็แปลว่า กำลังของสติ นะกำลังของสมาธิปัญญาเนี่ยมันไม่พอมันไปต่อไม่ได้มันก็หมุนอยู่อย่างนั้น นะย่ำอยู่รอยเดิมนี่นะ อยู่ๆก็มีทุกขเวทนาขึ้นมารุนแรงโทสะรุนแรง พอหลุดออกมาได้เบื่อ ยิ่งถ้า อยู่ในสำนักปฏิบัตินี่มันเบื่อชนิดที่ ไม่อยากได้อยากดีอะไรสักอย่างนะไม่อยากอาบน้ำไม่อยากกินข้าว กินอะไรก็ไม่อร่อยจืดชืดไปหมด ไม่อยากแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย นะเหมาะแก่ ช่วงโควิด สิบเก้า นี่จริงๆ นะ ประหยัดไปได้เยอะ ไปที่ไหนก็เบื่อ อยู่ตรงไหนก็เบื่อนะ อันแล้วมันก็อธิบายไม่ได้ว่าไอ้เบื่ออะไรก็ไม่รู้นะ นะ นี่บางคนก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย นะเป็นเดือนสองเดือน พอหายเบื่อแล้วก็กลับมาเบื่ออีกอย่างนั้นนะสลับไปสลับมาเนี่ยถ้ากำลังไม่พอก็จะเป็นอย่างนั้น นะนี่ตัวนิพพิทาก็ทำงาน นะอันเวลาเราภาวนาก็สังเกตดูจิตเข้าไปติดอยู่ กับมันอยู่หรือเปล่าไปหาเหตุหาผลอะไรวุ่นวายกับมันอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะสังเกตดูให้ดีนะ นะ ยังไงก็ต้องเจอสภาวะนี้นะสำหรับนักภาวนาทั้งหลายโดยเฉพาะ ผู้ที่วิปัสสนาญาณเขาเดินหน้ามาได้เรื่อยๆนะถ้าไม่เจอตัวนี้ก็แปลว่ายังไม่ถูกทางแค่นั้นเอง อันเบื่อนี้มันไม่ใช่เบื่อเบื่ออยากอยากอย่างที่เราเคยเป็นกันนะ เบื่ออย่างหนึ่งแล้วก็อยากอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ อันนี้มันเบื่อไปทั้งโลก มองไปทางไหนก็จืดชืดไปหมด ไม่น่ามีน่าเอาน่าเป็นสักอย่างเป็นอย่างนั้นจิตใจมันแห้งแล้ง นะ นั่งสมาธิก็ดีแต่แต่มันเบื่อไม่อยากนั่ง เดินจงกรมก็มีสติสัมปชัญญะดีแต่มันเบื่อไม่อยากเดินนะ นะ ไม่เหมือนคนปฏิบัติใหม่นะ ปฏิบัติใหม่นี่ก็พยายามที่จะรู้สึกตัวพยายามที่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะพยายามจะฝึกตัวเอง รู้บ้างไม่รู้บ้างก็เบื่อแต่ว่ามันไม่ได้เบื่ออย่างนี้นะ มันเบื่อเดินเบื่อนั่งเบื่อรู้สึกตัวแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำดูหนังฟังเพลงก็สนุกสนานเพลิดเพลิน ไปหาเที่ยวหากินมันเพลิดเพลินนะ นะพอมาฝึกอีกก็เบื่ออีกนะเพราะมันไม่ได้ดั่งใจไง อยากจะให้มันสงบมันก็ไม่สงบอยากจะให้มันสบายมันก็ไม่สบาย อย่างที่เคยคาดหวังเอาไว้อย่างเงี้ยนะนั้นคนปฏิบัติใหม่ แต่สภาวะของตัวนิพพิทานี่ นะ มันเบื่อไปหมดกินก็ไม่อร่อยเที่ยวก็ไม่สนุก นะมันไม่เพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อน มันจะรู้สึกอย่างนั้นนี่คือความต่าง มันเบื่อไปหมดทุกอย่าง นะเบื่อไปทั้งสามโลก มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุกข์ไปหมด นะ จะเสพอารมณ์ไหนก็แล้วแต่นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เข้ามากระทบเนี่ยนะ มันเบื่อไปหมดมันหาสาระอะไรไม่ได้นะจะรู้สึกอย่างนั้น นะ จิตใจก็เศร้าหมองไม่ค่อยจะผ่องใสหดหู่ เหมือนคนบ้า เหมือนคนเป็นโรคจิตนะ นะบางทีมันเบื่อจนอยากตายอ่ะนะแต่ไม่อยากฆ่าตัวตายนะ ไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะแต่มันอยากตายไม่อยากอยู่แล้วโลกนี้มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นหาสุขที่ไหนก็ไม่ได้ นะอาการมันตั้งมีอาการทางจิตเวชนะมันก็ต้องเฝ้าสังเกตดู นะ เพราะฉะนั้นเวลามันเบื่ออย่างนี้ขึ้นมาก็อย่ามัวแต่ไปจมอยู่กับความเบื่อ นะถอยออกมาดูห่างๆนะถ้าเป็นไปได้ก็ หาเวลาที่จะไปภาวนาให้มันต่อเนื่องนะเสริมกำลังของสมาธิกำลังของปัญญา เติมเข้าไปหน่อย ถ้าไม่เติมนะมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ นะพอกำลังไม่พอก็ถอยหลังกลับนะ ถอยหลังกลับไปก็เจอแต่ทุกข์ทั้งนั้นนี่ นะด่านที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุกข์ล้วนๆนะไม่ได้หาความสุขอะไรที่ไหนไม่ได้เลย นะเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ฟุ้งเดี๋ยวก็ราคะโทสะรุนแรงนะ นะ มันต้องเคยบอกโยมไหมว่าถ้าทำถูกทางปฏิบัติถูกทางจริงๆนะมันไม่มีความสุขตรงไหนหรอก นะสุขอยู่นิดๆหน่อยๆตอนที่จิตมันหลงอยู่แค่นั้นแหละ ถ้าเห็นของจริงแล้วมันหาความสุขที่ไหนไม่ได้เลยในโลกนี้นะมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาล้วนๆนี่ เป็นไตรลักษณ์ล้วนๆปรากฏให้เห็นอยู่ นะ นะเพราะในการที่มัน ความทุกข์ปรากฏได้ชัดเจนเห็นความทุกข์ชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะ ฝึกจิตของเราให้เลิกจมหลงอยู่กับมัน นะ แล้วเราจะเห็นเองว่าทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะมีขันธ์ มีขันธ์ห้านี่แหละเพราะมีขันธ์ห้าเนี่ยมันจึงมีความทุกข์เพราะความทุกข์เกิดที่ขันธ์ห้า เป็นผลแห่งกรรมเก่าทั้งหลาย นะ ที่มันทำงานอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยส่งผลที่ขันธ์ห้านี้ นะแม้กระทั่งความสุขเอง ก็เป็นความทุกข์ในไตรลักษณ์เห็นไหมสุขเวทนาก็คือความทุกข์ในไตรลักษณ์ก็คือมันทนอยู่ในสภาพ เดิมไม่ได้มันอยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็เปลี่ยน มันไม่จีรังยั่งยืนมันจะเห็นความไม่เป็นสาระแห่งความสุข โดยเฉพาะเรื่องของกามสุขทั้งหลายหรือแม้กระทั่งฌานสุข ฌานสุขก็ ก็น่าเบื่อหน่ายนะ นะเพราะฌานสุขเวลาจิตมันเป็นสมาธิมันก็เกิดความสุขดีพอออกจากสมาธิมันก็ทุกข์อีกแล้วอย่างนั้น เห็นความ ไม่จีรังยั่งยืน ของสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันก็เกิดนิพพิทาขึ้นมาทีนี้ นะ อันนี้มันเห็นตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้น ไอ้ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า นะ ไอ้เจ้าที่เบื่อเบื่ออยู่นี่รู้จักกันมานานนะปฏิบัติกันมานานแล้วก็ส่งอารมณ์กันมาหลายยกรู้สภาวะ ของเขาดีจำชื่อมันไม่ได้หรอกแต่จำสภาวะได้ แต่ว่าคนประเภทอย่างนั้นจำชื่อใครไม่ค่อยจะได้ สมองเริ่มเสื่อมแล้วมั้งแต่ว่าถ้าสภาวะจำแม่นคนนี้เคยปฏิบัติมายังไงมีสภาวะอะไรมาอันนี้จะจำได้ นะมีลักษณะนิสัยยังไง นะแล้วส่วนมากถ้า ปฏิบัติกันมานานจะรู้นิสัยมันจะเล่าให้ฟังหมด เป็นยังไงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงความรักเป็นยังไงเที่ยวเอาสรรหามาเล่าให้ฟัง นะเป็นอย่างนั้นมันจะจำได้ นะ นั้นเวลาทุกข์นี่ก็วิ่งเข้าวัดเลย ถ้าสุขก็หายเงียบ <laughs> ส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนั้น แต่สุขก็ไม่รู้อยู่ไหนเพลิดเพลินเจริญอารมณ์อย่างนั้นแต่พอทุกข์ไม่รู้จะไปไหนนะเข้าวัดดีกว่า นะ ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนอารมณ์ที่ดีนะไอ้ที่พูดนี่ไม่ได้ประชดประชัน <laughs> เผื่อฟังอยู่ นะ เป็นการเปลี่ยนอารมณ์แทนที่จะไปจมอยู่กับความคิดจมอยู่กับการหาเหตุหาผลตอนมันเบื่ออะไรเนี่ย มากวาดวัดซะมั่ง ได้มาออกกำลังกายซะมั่งนะเหงื่อออกมั่งอะไรเงี้ยนะเดี๋ยว มันจะถึงจะกลับย้อนกลับไปดูอาการเบื่อนั้นได้ชัดเจนมากขึ้นนะไม่ใช่ไปหลงจม อยู่กับมันเหมือนเมื่อก่อน นะ ทีนี้สภาวะไหนก็เหมือนกันนะนะไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหน นะถ้ารู้สึกว่ามันติดอยู่นานแล้วมันแช่อยู่ยาวๆแล้วแปลว่าเราไปหลงจมอยู่กับมันละ นะไปติดอยู่ในอารมณ์นั้นละต้องรู้จักเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนผัสสะนะนี่ภาษาพระนะคือไปหาอะไรทำอย่างอื่นมั่งไปหาเปลี่ยนสถานที่มั่งแค่นั้นแหละ นะ เคยแนะนำว่าบางคนมันอยู่ปฏิบัติอยู่วัดมันเบื่อนู่นไปเดินในห้าง เดินดูนู่นดูนี่แล้วลองสังเกตใจตัวเองไป นะไป ไปลองคาราโอเกะเขามั่งก็ได้นะ นะไปกินหมูกระทะเขามั่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็สังเกตใจตัวเองไปให้มันได้เปลี่ยนอารมณ์มั่ง นะคือเปลี่ยนไปในทางที่มันเป็นกุศลนะไม่ใช่ไปเปลี่ยนเป็นอกุศลนะ นะอะไรที่มันผิดศีลก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละนะ นะถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนอย่างนี้มั่งมันจะไม่หลงจมติดอยู่ นะ นะ มันภาวะตัวนี้จะชัดนะตัวนิพพิทานะนิพพิทาวิราคะเนี่ยนะอันนี้พูดโดยนัยยะของพระสูตร นะที่ในหลักของวิปัสสนาญาณ ที่มีกล่าวไว้ทั้งในพระสูตรทั้งในพระอภิธรรมเนี่ย มันสภาวะก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ มันเวลาเราบอกว่าเบื่อเบื่อเนี่ยคนที่บอกว่าเบื่อเนี่ยมันยังไม่เบื่อถึงขั้นที่จะนั่งร้องไห้ได้นะ นะ แต่ถ้ามันเบื่อของจริงเนี่ยเบื่อเพราะปัญญามันเกิดให้เป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่งนะ เบื่อเพราะปัญญามันเกิดเนี่ยมันเห็นอย่างนั้นจริงๆนะมันหา สาระอะไรไม่ได้จริงๆมันจืดชืดไปหมด นะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามสังเกตดู นะแม้จะวนซ้ำๆอยู่อย่างนี้อีกหลายรอบก็ตามจนกว่า จนกว่ามันจะจิตมันจะรู้ทันนะสติปัญญามันก็ไปรู้ทันอารมณ์นี้ นะมันถึงจะเปลี่ยนมันถึงจะเดินต่อได้มีกำลังเดินต่อแล้วยังต้องเจออีกหลายด่านสำหรับนักภาวนา ก็จะถึงมรรคถึงผลได้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นด่านสำคัญด่านหนึ่งด่านใหญ่ด่านหนึ่งด่านปราบเซียน นะครูบาอาจารย์ท่านเรียกนะ ยานม้วนเสือ ยังเคยได้ยินไหมแต่เป็นสายพองยุบท่านก็จะชอบเรียกกันอย่างนี้นะยานม้วนเสือ เวลาไปปฏิบัติแล้ว นะพอถึงสภาวะเนี้ยเก็บเสื่อเก็บบอนกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> มีความรู้สึกยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งแย่มัน ไม่สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อนมันไม่หวือหวา อะไรเหมือนเมื่อก่อนมันแห้งแล้งไปหมดเบื่อหน่ายไปหมดเบื่อไปก็ทั้งครูบาอาจารย์เบื่อไปหมดเงี้ยนะ นะก็เรียกยานม้วนเสื่อ นะครูบาอาจารย์ส่วนมากก็มักจะใช้วิธีการด่า กระตุกให้เกิดโทสะแรงๆนะถึงจะหลุด นะ นะกระตุกแรงๆนะกระตุกให้เปลี่ยนอารมณ์ไม่กระตุกอย่างอื่น นะกระตุกให้เปลี่ยนจากอารมณ์นั้นหรือไม่ก็ใช้วิธีการแสดงธรรม นะแสดงธรรมให้ศรัทธา ตัวศรัทธาพละหรือสัทธินทรีย์เนี่ยทำงาน นะจิตใจจะได้ชุ่มชื้นขึ้นมามั่งนะ นะ มันใครเคยเจอสภาวะนี้จะเข้าใจเลยมัน มันเบื่อหน่ายจริงๆมันเบื่อจนไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ นะทีนี้พอศรัทธาเขาทำงานศรัทธานี่ทำให้จิตมันชุ่มชื้น ขึ้นมานี่ก็พอจะมีกำลังที่จะอยู่ต่อที่จะฝึกฝนต่อได้นะเป็นอย่างนั้น นะ เหมือนเวลาเราไม่ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไม่สามารถที่จะส่งอารมณ์กับครูบาอาจารย์ที่ไหนได้อย่างนี้นะ นะก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง นะรู้จักแก้ไขตัวเองอย่าปล่อยให้มันหลงจมอยู่ นะลองฟังธรรมะมั่งก็ได้นะในช่วงที่มันเบื่อมากๆเนี่ยนะ นะมันอาจจะฟังไปเบื่อไปก็ช่างมัน นะฟังธรรมะบ้างนะ นะ หรือไม่ก็หาหนังสือประวัติครูบาอาจารย์อะไรมาอ่านมั่งนะมันขอให้เกิดศรัทธาเกิดกำลังขึ้นมาที่จะทำต่อได้ นะหรือไม่ก็ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะพระพุทธเจ้าเนี่ย นะฝึกฝนสาหัสสากันกับพวกเราเยอะเนี่ย มาเป็นบารมีมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติอย่างเงี้ยทำไมพระองค์ผ่านมาได้ นะแม้จะเจออุปสรรคอะไรมากมายในการภาวนาก็ยังทนทำอยู่อย่างนั้น นะหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายท่านก็ทนฝึกท่านอยู่อย่างนั้นนะ หาความสุขตรงไหนไม่ได้ก็ทนฝึกอยู่อย่างนั้นนะ นะ ในที่ เราไปวุ่นวายกับมันอยู่ไม่ใช่เรื่องอะไรเรื่องคาดหวังว่า เมื่อไหร่มันจะหายเบื่อแค่นั้นนะ เมื่อไหร่มันจะเจอสุขสักทีเนี่ยนะ มันไปคาดหวังอยู่ ในความคาดหวังนั่นเป็นตัวตัณหาที่มันทำงานอยู่เงี้ย นะทีนี้ถ้า ยังมัวคาดหวังอยู่อย่างนั้นมันก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นนะ นี่เป็นกระแสของกิเลสที่มันฟัดกับตัวปัญญาอยู่ตอนนี้นะปัญญาก็เห็นอยู่ว่าไม่มีอะไรน่าเอาน่าเป็น อีกใจหนึ่งมันก็อยากจะให้หายเบื่อเมื่อไหร่จะหายเบื่อสักทีเมื่อไหร่มันจะสุขสักทีอะไรเงี้ย นะเคยนั่งสงบมันทำไมถึงช่วงนี้มันไม่สงบ เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีภาวะพวกนี้ นะเกิดขึ้นนะ นะเลิกคาดหวังกับมัน นะปล่อยให้เขาทำงานไปในตัวนิพพิทาเนี่ยเฝ้าสังเกตเฝ้าสังเกตอยู่แค่นั้น นะถ้ากำลังของสมาธิเริ่มมีมากขึ้น นะกำลังของปัญญามีมากขึ้นมันก็จะเดินหน้าต่อไปเองนะ หรือไม่ก็ลองหาวิธีการ จับเวลาในการนั่งสมาธิเพราะตอนนี้ไม่อยากนั่งแล้ว นะเอาฉันจะนั่งหนึ่งชั่วโมง ถ้าไม่หมดเวลาไม่ลุกเนี่ยนะ ดูมันเข้าไป <laughs> ไม่วิ่งหนีมัน นะพอวิ่งหนีมาเป็นเดือนๆแล้วก็ยังไม่หายนะไม่วิ่งหนีเลยอ่ะฉันจะเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นะเดินนี่มันครบไม่ได้มันเบื่อขนาดไหนมันเดินจะร้องไห้ก็ดูมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะนั่งจนร้องไห้ก็นั่งมันอยู่อย่างนั้นแหละถ้ามันยังไม่ครบเวลาเนี่ยนะฝืนมัน นะ เดี๋ยว พอสติสัมปชัญญะทำงานถี่เข้าถี่เข้ามันก็จะอ๋อขึ้นมาเองอ๋อมันแค่นี้นี่เอง ติดอยู่แค่นิดเดียวแค่นี้เองอะไรเงี้ยมันจะเข้าใจขึ้นมาเองแล้วถึงจะไปต่อ นะเพราะฉะนั้นก็ เฝ้าสังเกตอยู่อย่างเงี้ยนะ พูดมากไปก็ไม่ได้ ปัญญาใครปัญญามันในเรื่องสภาวะพวกนี้นะบอกได้มันก็ ไม่มีทางเข้าใจก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองลงมือฝึกด้วยตัวเองนะเป็นอย่างนั้นมันจะเข้าใจเอง นะถ้ามันผ่านไปได้สักรอบหนึ่งแม้มันจะไม่มีกำลังไปต่อวนกลับมาอีกแต่มันก็จะไม่เบื่อหนักหนาสาหัสเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะ เพราะอะไรเพราะปัญญาเริ่มรู้ทันละทุกเหลี่ยมทุกมุมของตัวสภาวะญาณตัวนี้ นะเริ่มเห็นมันชัดละแล้วต่อไปก็จะไม่ค้างอยู่นานขนาดนี้ นะ นี่เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์กัน